โอ้มาขึ้นไม้เนาะครับเนาะลุ่มโอ้ย แบบสุดยอดเลย ปืนบอกน้อยมาขึ้นครับ แหมเส้นเดียว จักที่ถึงมาถึงแล้วครับสายสองร้อยพอดี นะครับรอลุ้นไปนำกันห้อง สองไม้เนาะนี่ทางหน้านี่ก็ถึงที่ดอกทางหน้าตัวพูดใจไก่พุ่นอ่ะมันก็ถึงเนาะ มาเส้นเดียว ครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เห็นเงาเงามาเลยครับท่านผู้ชม แต่ว่าตัวใหญ่ปานใดนะลมแท้นะ ใส่ก็ไม่ใต้ดิน อยู่ดินเลยอยู่ดินเลย ใส่ครับน้ำไปเลยเดี๋ยวลงไปเลย เดี๋ยวแล้วครับเอาลุ่นไปทำกันครับเกลือในจังหน่อยเนาะ โอ้ยลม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 เฮ้ยลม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 เย็นไว้หน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ยลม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  เราต้องถอนเราต้องถอน โอ้ยลงไปคนละทางครับป่าอยู่ซึ่งหนึ่งเป็นไปซึ่งโอ้ย โอ้ยไปด้านกดเนาะโอ้ยไปด้านซ้ายพูดนั่นนะ โอ้ยพลาดครับท่านผู้ชมโอ้ย มีใส่มีใส่รุ่นแขนเลยเครื่องโล่เลยครับนี่อยากไปทางลมแห้งเนาะครับเนาะอู้บ่เข้าทางนักยิงปลาเป็นได้เลย เพราะว่าหม่องมันหายากเนาะ ทางผมแม่งลมมานี่สองสามมื้อแล้ว ปลาก็บ่ค่อยขึ้นให้เห็นฝนก็ตกเนาะครับเนาะ ออกหมายก็บ่ได้ครับ เออมีมื้อนี้ละแดดออกมาแหน่จักหน่อยแหละ แต่มีลม เออเนาะ คันอยู่ใกล้เนาะ มันจะเป็นประมาณนั้น ปลาช่อนก็มาครับท่านผู้ชมปลาช่อนปลาช่อน ปลาช่อนตัวไม่ใหญ่สักเท่าไหร่หรอก น้ำลึกแหน่จักหน่อยนะครับ สมกล้วยนะครับ ลองเบิ่งอยู่ปองนี่ครับบาดนี้ รอบนี้อยู่ปองนี่เนาะ น่าจะถึงอยู่ดอกปอง อยู่หิมไม้เนาะครับ โดนไหม โอ้ยโดนครับท่านผู้ชมโอ้ยความหัว โอ้ยเล่งโตมันถึงเกินเรื่องตรงโตเกินไป อะไรวะ โอ้โหครับท่านผู้ชมเอ้ยพลาดอีกแล้วแห้งขืดด้านขืด แต่มันโตไปใหญ่หรอกครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ว่ายิงไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวก็ไม่ได้ยิงเนาะเพราะว่ามันล่มครับมันล่มมันล่ม ครับเดี๋ยวรอรุ่นว่าจะเป็นยังไง